โอเค ถ้าในกรณีที่อ่าไม่ต้องการให้หัวฟู ถ้าไม่ต้องการให้หัวฟู สามารถปัดไปทางนี้ได้
อืม
อันนี้หัวจะเรียบ เพราะว่ามันไม่ฝืนขวัญ แต่บางคนหัวไม่สวยต้องการให้ผมด้านบนดูฟูหน่อย ก็จะปัดย้อนขวัญทำให้หัวดูฟู
อ๋อเขิน อ๋อ
มอง
อ๋อมัน มัน smooth เท่าไหร่
นะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้อย่างอย่างที่ผมเห็นมาเนี่ยของลูกค้าเนี่ย อ่า เดิมทีเนี่ยเขาจะปัดฝั่งนี้ใช่ไหมครับผม ก็คือความถนัดของเขา
อืม
โอเค คราวนี้เราก็จะ อ่ะ ลองเช็คตามลายของเขาดูว่ามันสามารถหารอยแสกได้ไหม
อืม
เห็นไหม เราต้องหารอยแสกให้ได้ก่อนที่จะตัดนะครับ ถ้าเกิดว่าตัดเลยไม่มีรอยแสกยาก
แล้ว ผมขออนุญาตสอบถามอย่างนี้นี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหาขวัญก็คือหารอยแสกเลยได้ไหม
ถามว่าหารอยแสกเลยได้ไหม ได้ แต่ว่าถ้าบางทีพี่ อ่า ไม่ได้ดูขวัญ พี่ปัดไปเนี่ย ปัดไปปุ๊บ เฮ้ย มันผิดฝั่ง พอเรากลับมา เอ้ย ทำไมผมมันดีด ผมมันเด้ง ผมมันชี้ผมมันไม่คือการคิดคำนวณแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะออกแบบ
อืม
ว่า เอ้ย ทรงผมประมาณนี้จะออกแบบประมาณไหน เรื่องของการออกแบบผมขอฮุบไปก่อนนะ
ครับ
อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาขึ้น ให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้ ตอน
หนึ่งที
เนี่ยขนาดไปช้าๆไอ้ตัวนี้ยังแทบจะไม่กินเลย
อืม
ถ้าเกิดไปไวเรียบร้อย อ่ะ ขอซ้ำอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวต้องเอาออกนะครับ อ่ะ พี่รู้หรือเปล่าว่าต้องกินตรงไหนบ้าง
ต้องให้ก้มหน่อยให้ขาก้มหน่อย
อ่ะ เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะก้ม
นั่นแหละ
ไอ้ตัวนี้เรายังไหวอยู่ อ่ะ ผมตักขึ้นมาอย่างเงี้ย เราต้องกินตรงไหนบ้าง อ่ะ เราควรที่จะถ่ายปัตเตอร์เลียนตั้งแต่ต้นจนจบหรือถ่ายแค่ตรงเฉพาะที่มีผมขึ้น
อ่า
ผมว่าประมาณนี้ลง เนี่ยแค่นี้เอง
ตรงกลางหวี
อ่ะ เดี๋ยวดูของผมนะ
เอาสุด
หมด
เปิดทรงนะทีแรกก็ต้องยาวๆนะ
เออ
ใช่ครับ
เปิดทรงก็ต้อง หนัก
แต่ผมจะเปิดทรงซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งนิดนึง
หนักมือหน่อย หนักมือหน่อย
เมื่อเปิดทรงเสร็จทำอะไรต่อจำได้ไหมครับ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บทรงคือท่านี้ ไอ้ความหนาเนี่ย
เก็บทรง ด้านบน
ที่เราจะต้องเก็บออกก็คือท่านี้
เก็บทรงบน
อย่าลืมนะครับ บิดหวีออกมาแล้วปาด ไอ้ไอ้ที่เราจะปาดคือไอ้ตรงที่มันไม่เข้าพวก นี่คือฐาน นี่คือที่ต้องปาด นะครับ โอเค ค่อยๆกินไป ค่อยๆกินไป
อืมฮึ
ค่อยๆกินไป บางคนกินไป ตัก ตักยังไงก็ไม่เข้า ไม่เข้าหวี
แล้ว
มันจะมีบาง บางหัวที่ตักยังไงก็ไม่เข้าหวี อ่ะ ยกตัวอย่างอย่างนี้ จะกินตรงเนี้ย แต่ตักอย่างเงี้ยไม่เข้าหวี แล้วไปกินตรงนี้แทน ไม่เอานะครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเลงตรงนี้ต้องเอาแค่ตรงนี้
แค่ที่เราเลย
ถ้าจะเลงข้างบนเอาแค่ข้างบนนะครับ
หน้าขอบคุณ
โอเค ถ้าวันนี้ใคร ทำพลาด ผมบอกเลยต้องทำเวร ต้องปัด ปัดกวาดหน้าเคาน์เตอร์และเช็ดกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าพลาด โอเคนะครับ อันนี้คือบทลงโทษที่ง่ายมากเลย
โอ้โห
ข้อสุดท้ายจะแทบไม่มีอะไรให้ตัดเลย
เปิดเปิดฮะของอันนี้นะฮะ
จะเปิดอีกข้างใช่ไหมครับเนี่ย
ให้ผมเปิดใช่ไหมครับ
เปิด
ตามผมเลยแค่ข้างเดียว
อ๋อ อ่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ให้ผมก่อน
นี่ครับปัตเตอร์เลียน
เอาละใคร
แบตเตอรี่ตอนที่ใส่มันไม่
ขอให้
ผมก่อนเลยละ
ขอให้ผมลงมือไหม
ผมจะได้ทำเวรเลย
ทางนี้
จะได้มีคนเป็นเพื่อนทำเวรเยอะๆนะ
มันแท้เลย อ๋อเปิด
ต้องเปิดปัตเตอเลี่ยนเลยใช่ไหมพี่
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ เปิดแบตเตอรี่เลย
เปิดเปิด เอาหวีนะครับเอาหวี
ถ้าไม่เปิดจะดึงหัวมากครับ จะเจ็บเลย
เอาหวีเลย ปึ๊บปึ๊บ ครับปลายออกหน่อย
อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ก็เปิดแล้วไม่ใช่เหรอจะจะให้ท่านต่อไป
เราน่าจะยัง
จะเปิดซ้ำเลยใช่ไหมครับ
แน่เรา
ใช่ครับซ้ำซ้ำตามของผมมันจะแทบไม่มีอะไรให้กินเลย
เปิดเปิดอีกทีอ๋อซ้ำซ้ำซ้ำ เออ
เปิดสักสองทีสามทีแล้วก็เปลี่ยนมือ
มันจะมีแค่เส้นสองเส้น ขึ้นสูงสูงกว่านั้นอีกครับ
เอาไปหวีไปครับ
เอาเอาตามลายเส้นของผมเลย
อ่า
นั่นแหละครับ นั่นแหละใช่เลย องศาการวางมือใช่เลย
อ่า
นั่นแหละครับอย่างนี้คือถูกต้อง
อ่า
อ่าต่อครับ เรื่องของแมส
ตรงปลาย
อ่ะแค่นี้นะครับ ต่อไปครับผม คือช่วงนี้
เปิดข้างบนแล้ว ระดับต่ำลงมา
อ่ะคราวนี้นะครับผมทุกคนจะต้องไปในท่านี้หวีจะต้องอยู่ประมาณอย่างนี้เลย อ่ะไปดูก่อน อีกรอบหนึ่ง
เอาละ
โฟกัสแค่จุดนี้นะครับผมไอ้ตรงอื่นขึ้นมาช่างมันเนี่ยไอ้ตรงนี้ขึ้นมาช่างมันเอาแค่ตรงนี้ผมจะเอาแค่ตรงเนี้ย ผมจะเดินไปข้างหน้าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยจะจะเหลืออะไรช่างมัน ผมผมจะยังไม่เก็บทีเดียวเพราะยิ่งเก็บจะยิ่งแย่ ผมจะไล่ไปอย่างเงี้ยไล่ไปก่อนห้ารอบหกรอบผมก็จะไล่ไปอย่างเงี้ย ผมจะไล่จนกว่ามันจะไม่มีหลุมให้ผมตัดแล้วอ่ะ มันถึงจะเนียน อ่ะคราวนี้
ของเราค่อยๆว่านะหรือว่ายังไงค่อยๆดู
แค่นี้พอใจไหมครับ
สองฝั่ง
พอใจไหมครับ พอใจแล้วใช่ไหมครับ
เวลาน้อยมาก
เวลาน้อยคือผมอยากให้พี่เข้าใจอะไรที่มันง่ายแบบนี้แหละ
เร็ว
เร็วถ้าเกิดว่าพี่ทำได้มันจะเร็วมาก
เร็วสวยดี
ผมเก็บไปเรื่อยๆเก็บเล่นๆเลยครับแบบเก็บนิดๆหน่อยๆว่าเวลาผมเหลือ ตั้งครึ่งชั่วโมงโอ้เยอะ
เยอะเยอะ
เอาเยอะไหมพี่เปิดข้างละหนึ่งนาที ใช่ไหม อ่ะส่วนข้างหลังที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะตะกุยให้ดูคืออย่างนี้ ดูดีๆนะ มันเสร็จไวนะ ผมบอกก่อน ถ้าดูไม่ดีคือพลาดเลยนะ อันนี้คือเส้นที่พี่ขึ้นมาให้ผม
อืม
ใช่ไหมเอ่ย
ถ่าย
คราวนี้ผมจะขึ้นเส้นตามเลยนะ
ถ่ายแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวผมทดฟันเผื่อไว้ก่อน
อืม
ผมตะกุยทิ้งไว้ก่อนแล้วผมก็ปาด
คุย
เอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้ฟันรองเบอร์อะไรนะครับ
นี่นะครับ ข้างล่าง พี่ไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันมาก
ไถอย่างเดียว ใส่ฟันรองก็ไถ เสร็จ
อ่ะถ้าผมบอกว่าผมทำทั้งหมดเนี่ยได้ภายในห้านาทีพี่จะเชื่อผมไหม
ส่งหนึ่งเสร็จเลย โอ้โหเสร็จแล้ว ลูกค้านั่งยังไม่ทันก้นร้อนเลยก้นร้อนแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้ที่ผมทำมีใครเข้าเข้าใจขั้นตอนอะไรยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะง่ายเนาะ
งาน
แต่ เรื่องขององศามือความกล้าความอะไรมันมีผล ผมอยากจะบอกว่าให้ฝึกเถอะ
ความกดความ
ฝึก
แรงกด
ยิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งฝึกยิ่งได้
อืม
ส่วนในข้างบนเนี่ยเราใช้ใจเอาจะจะเรียกเข้ามาถึงแล้ว อย่างนี้
ตรงเนี้ยยังไม่เป็นเลย
อย่างเงี้ย เราต้องเอาออก เอาข้างๆออกก่อนล้อไปก่อน
พี่ได้พอได้ไหม
ไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
ยังเพิ่งจะสามวันเองใจเย็นอีกตั้งสองเดือน
เห็นเห็นมาตลอดพี่
สามวันได้ขนาดนี้พี่
โอ้โห
เยอะแล้วเยอะนะจริงๆเยอะแล้ว
ไวนะ
เจ้าหัวจริงแล้ว
ไม่ใช่นักเรียนเก่งอะครูเก่ง
เจ้าหัว เจ้าหัวจริงแล้ว ข้างบนสามวันเขา
อยู่ที่ผู้นำนะผู้นำนำไปดี
เป็นไง
ขอบคุณครับ
อันนี้ไวมาก เรียนกับคุณโดต้องเรียนต้องลงทั้งเช้าทั้งบ่ายดีกว่านะถ้าถ้าลงแค่ครึ่งเดียวแล้วผมไม่ทันผมลงเรียนครึ่งเดียว ไม่ทัน
แล้วลงก็ลง
ลงแล้วลงแล้ว
เลยอ๋อ
ออกมาอีกวันหนึ่งอ้าวเขาไปถึงไหนแล้ววะนะ
ก็ดีฮะดีดีมาก็สนุกดี
ตามไม่ทัน
มีอะไรให้เล่นตลอด
อย่างน้อยก็ได้ขึ้นบท
อย่างน้อยๆอะพี่เปิดทรงแบบผมแบบแบบนี้ได้อะก่อนก่อนที่จะเจอโควิดอะคือเยี่ยมแล้วพี่
อืม
ผมผมไม่ขออะไรมากข้างบนผมไม่ขอสวยอะไรมากผมขอแค่ข้างล่างพอ ขอแค่เปิดได้แบบนี้ผมพอใจเลย
ผมว่าถ้าผมไม่ติดมาสามสิบแล้ว
ผมก็ไม่ติดหรอกผมก็สามแล้ว ถึงติดผมก็ไม่ตายผมก็ไม่ซีเรียสละ คือถ้าเกิดว่าปิดหรือว่าผมต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยผมฝากซื้อหนังสือให้ผมอ่านด้วยนะ ผมชอบอ่านหนังสือ
หลายวันกัน
อันนี้ผมโกงนะผมไม่สอนนะ
ยังไม่ได้สอนเลย
ผมผมจะยังไม่สอนมัน
ไม่เป็นไรดูได้ดูดูก็ยัง
ทำทำทำผ่านตาเลย
ใช่ครับ
เออ
คืออันนี้มันเขาเรียกว่าการตัดแบบ freehand แล้วคือตัดตามรู้ความรู้สึกแล้ว
ไม่ออกวะ
ตรงไหนหนาผมก็แค่สับให้มันบางแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
อย่างนี้ทำไม
อันนี้คือการเก็บแบบญี่ปุ่นครับมันจะเน้นความ smooth ครับ
ไม่มีการขึ้นลงอะไรเลย
ทำไม
ใช่
ทำไมคนตัดนี่ม
ไปตามเส้นเลย
ี
คนมองเพลินเลย
ไม่
มี
ทำให้ ราคาอัพขึ้นอีกนิดนึง
อ้าว
เอ่อ
เพราะว่าอาอันนี้มีส่วนนะเหมือนกับเราไปโพสต์ราคา
แล้วไอ้ราคาตัดผมขึ้นเยอะนะ
ใช่ลีลาฮะ
อ่าอ่าจริงๆนะ
smooth ไปเลย
ผมถอดทั้งญี่ปุ่นทั้งฝรั่งผมถอด
เอาก็สวย
ถอดแบบเขาหมดแล้วก็เอามาสอนได้
smooth